สวัสดีครับ อยู่กับออมสินออนทัวร์ครับพี่น้อง มากำลังจะไปถ่ายรถเล็ก พอดีมาเจอสามหนึ่งสองดี มาล้วงตอไผ่พี่น้อง ตั้งกล้องยังไม่เสร็จเลยเสร็จไปหนึ่งกอเสร็จไปหนึ่งอ่ะ หนึ่งตอแล้ว สบายสบาย เนี่ย
มึงเอาที่แลกกับดิน
แป๊บเดียว
ทำตัวนี้
สองรถ ดินสามรถ
โอ้ย เออแมนอยู่สามคนหัว สาม
ที่สองรถดินสามรถ
ห้าร้อย
อืม
ไม่รู้ละมึงจะขนไปกี่เที่ยวเรื่องมึง
อืม
เพราะที่มันต้องราคาดีกว่าดินอยู่แล้ว เอารถมาทอยรถ
ที่ ที่สอง
เออ
ดินสามเอาโอเค
เออ มึงไปเอารถมาตักเอา มึงไม่ได้เสียเวลาเดี๋ยวจะได้เอาดินถมแล้วครับ
ยังว่าได้เป็นวางไปเติม
จะได้ไม่ได้ไปยาก
อยู่กับเท่าแก่ไปเลยพี่น้อง อยู่กับเท่าแก่รถแมคโคร
ถ่ายไปเพื่ออะไรอ่ะ
เอาไปลง ยูทูบ ครับ รู้จัก ยูทูบ ไหม อ่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ยูทูบ ผมก็มีอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ย
<laughs>
นอกนั้นหมดสิทธิ์เลย เนี่ย เล่นได้แต่รุ่นนี้รุ่นเดียว
โนโนเกียโนเกีย
อย่างอื่นไม่ต้องมาถาม
ป๋าป๋าแก ป๋าแกยังใช้อยู่นะครับโนเกีย
เอาเล่นอย่างอื่นไม่เป็นอ่ะ
แล้วอย่างอื่นไม่เป็นเนาะตี
ก็เลยไม่เข้าใจ
โอ้ไม่เข้าใจ ป๋าจะถมที่ด้วยใช่ไหม
ใช่
รถไถเอาไม่ออกมาอย่างงี้เนาะ แต่รถแมคโครสบายเลยเลยพี่น้อง ลงไปสองทีหมดแล้ว <laughs>
ง่าย
เหมือนของเล่นเลยเลยพี่น้อง ยังไม่หมดยังไม่หมดพี่ยังไม่หมด อ่านั่นแหละ อืมมันจะไม่เกิดใหม่วะลูกพี่เอาขึ้นมาหน่อย เออ ฝังไปอีกเดี๋ยวก็เกิดขึ้นมาใหม่ลูกพี่ อืม อืม อืม
ไปดูอีแม่ยัง ไปดูอีแม่ยัง ให้มันแต่งตัวสวยๆไปดูยัง
เตือนท่านวะ
ฮะไปดูไหม
ไม่ทัน
ไปดูอีแม่มันแต่งตัวสวยๆเอามาแล้ว
กลับบ้านแล้ว มาตั้งแต่สี่โมงแล้วโอเค
ถอดชุดได้ยังอ่ะ
นี่ไหม
ถอดชุดยัง
ยัง
สวยยัง
มาแล้ว
ว้า
เอายังไงลูกพี่เอาไปไหนเอา
ไม่ถูก
อืม
มันมาแต่งตัว
ตัวออกออกตัวออก
อ่า
เออไม่รู้อ่ะ
ตัวนี้ไม่ออกว่ะป๋า
ไม่ไม่ไม่
เอาไว้เป็นร่มก่อนใช่ไหม
เอามาถ่ายแบบนี้แล้วมันได้ประโยชน์อะไร
ก็ไปถ่ายให้คนเขาดูไง ก็เราชอบด้วย ป๋าแกไม่เล่นนะพี่น้องป๋าแกไม่เล่นไม่อยากดูลง ยูทูป แกไม่รู้เลยแกใช้โทรศัพท์รุ่นเก่า ติดต่อธุรกิจอย่างเดียว ไม่เกี่ยวอย่างอื่น
ไม่โทรเข้าโทรออกจบ
<laughs> เอาแค่
อย่างอื่นไม่ต้องมาถามถึง
เออไอ้พวกนงพวกเน็ตไม่ต้องมาถามถึงใช่ไหม ไม่มีไม่มีรายเดือนมีแต่รายวัน
หมดแล้วก็ไปเติมเงินเอา
อืม
ห้าร้อยก็ใช้ไปสามเดือน
<laughs>
เพราะไม่ได้คุยกับใคร
เออ
คุยไม่ได้หรอก
โอ้ คุยไม่ได้เลย
เมียให้ ไปยกหูโทรศัพท์มันต้องถามว่าใครเลย เลย
<laughs> ไม่ไม่ไม่ต้อง
เลยไม่ต้องใช้
ไม่ต้องใช้เล่นแบบนี้พอดี
แล้วรุ่นใหม่มันมี ข้อมูลด้วยมันมีหลักฐานเยอะ
ใช่ใช่เยอะ มีทั้งบัญชีธนาคารธนาคารอะไรมีหมดเลย ให้ใครมาตัดเอา ลำไปไหนคุณตา ต้นเขาไปไป
แจกเขาไปแล้ว
โอ้ ให้ฟรีๆได้บ่ ป๋าบ่อดินอยู่ใส่
โอ้ยเอากูละ
อ๋อลูก
คือทั้งปลูกจึง
ออกไปทางไหนออกไปทางกันทางศาลปูนี่ปะ
แอนกูไปตรงไป โอ้ยอยู่บางขุนนวลกูละ
เอารถคันนี้บ่ไปตักคันไหน
แม่นเอาขั้นนี้ละ เยี่ยมตัว เลี้ยงวัวปลาจอดไว้มันไกล ก็ อะไรเด้
อืม
ได้
ตอนนี้ว่าไปถิ่มน้ำจิปา
ไป
เอารถสิบล้อมาเอารถหกล้อมาใส่
สั่งมาใส่บุรากินเขาเลี้ยวบุระ
อืม
เที่ยงแล้ว
ไปไหนไม่ได้ใส่เพียงไม่จะฟังผมมาหัน
ง่ายมันจะมันหวย
แล้วแล้วว่างานน้องหอย ที่รถที่งานรถดำคันเขียวๆมาป่าที่งานรถดำนะ
บัวไล่ไล่
ไม่ไล่
ขาวไล่ไล่ <laughs> นี่มัน
มีมีคู่สีอะไรที่ อืม เดี๋ยวตามไปดูที่บ่อดินนะพี่น้อง แกบอกมาเอานี่เอานี่เอา เอากอไผ่ออกสามกอ เอากี่เที่ยวปะ
ก็เต็ม
เต็มที่นี่บ่ถึงไหน
นี่นี่
เอาถึงตรงตรงนี้มันไปนี่บ่ ถึงบ้านนนบ่
ไม่ไม่
ในต้นมะนาวนี่บ่
ต้นมะนาวไปหาต้นมะเขือเทศ
อืม อีกอีกทางเข้าคนที่ที่คนละเจ้าอีกบ่
เจ้าเดียวกันเนี่ย
อ๋อเจ้าเดียวกัน จะไปไหนลูกพี่มันจะไม่เกิดอีกบ่ไปโปะวางไว้ตรงนั้นน่ะ อืม เรียบร้อย อืม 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 ดินพวกนี้มาจากไหนป๋า อ่าไปไหนแล้วเดินหนีเลยว่าจะถามสักหน่อย มากับจอห์นเดียนะพี่น้องนี่ โอเคก็คือจอห์นเดีย เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปที่บ่อดินตามไปถ่ายให้ดูนะพี่น้อง เอาไปแล้ว เดี๋ยวไม่รู้จะเอากี่เที่ยว เดี๋ยวพามาดู อยู่ใกล้อยู่ใกล้โรงฆ่าสัตว์พี่น้องกระดูกเต็มเลย นี่นี่นี่กระดูก กระดูกไม่รู้เขาจะไปทำอะไรไหมนี่นี่นี่ นะ มีทั้ง ของวัวของควายนะ
อย่าไปถ่ายติดพวกนี้
ฮะ
อย่าไปถ่ายติดพวกนี้
ไม่ได้เหรอ ติดเรียบร้อยพักกินข้าวเที่ยง สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่เดี๋ยวพามาดูใหม่ ฝากติดตามนะครับออมสินออนทัวร์